ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตในช่วงเช้ากันบ้างดีกว่าเนาะนะครับ วุฒิสมาชิกนะครับจากพรรครีพับลิกันนะครับได้ประณามความล้มเหลวของความล่าช้าในการออกแบบกฎระเบียบของคริปโตนะอ่ะก็ต้องเท้าความย้อนกลับไปนะครับรีพับลิกันนะครับแล้วก็เดโมแครตเขาก็ได้มีการชิง ชิงนะครับในส่วนของคะแนนเสียงกันเนาะก็รีพับลิกันตอนนี้ก็ถือไพ่เหนือกว่าเนาะทำให้สามารถถ่วงดุลอำนาจของโจไบเดนลงไปได้เนาะเลยทำให้ในส่วนของ Dogecoin ในตลาดคริปโตบางตัวเนี่ยก็ดีดพุ่งขึ้นมาโดยเฉพาะในส่วนของ Dogecoin กับอีลอนเนาะเหรียญ Dogecoin กับเหรียญอีลอนเนี่ยก็ดีดขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากการกล่าวของอีลอนมัสนะที่ก่อนหน้านี้อีลอนมัสก็ไม่ค่อยได้กล่าวเนาะเพราะว่าในส่วนของโจไบเดนออกมาทำลายราคาตลอดเลยแต่ตอนนี้ในส่วนของโดนัลด์ทรัมป์ก็ถือไพ่เหนือกว่าเลยทำให้อีลอนมัสเนี่ยเขาสามารถที่จะกล่าวได้อย่างค่อนข้างที่จะสบายใจอยู่พอสมควรเนาะโดยที่ไม่ต้องมีข่าวอะไรออกมากระทบสักมากนะก็ต้องบอกครับว่าอีลอนมัสกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็เป็นส่วนของตลาดทุนเนาะแล้วก็มีการสนับสนุนในส่วนของคริปโตหรือว่าการลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะเพราะว่าเขาสองคนนี้ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันอยู่พอสมควรนะครับก็เลยทำให้ราคาเหรียญของสองเหรียญนี้ก็เลยดีดขึ้นมาสวนตลาดจากเหรียญอื่นเนาะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะมีบางช่วงที่ลดลงมาตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วบ้างนะแต่ก็อยู่ราวๆนี้แหละนะครับอ่ะในส่วนตามรายงานนะครับอ่าเซนต์แพทโทนี่นะก็สมาชิกวุฒิสภาของรีพับลิกันนะครับได้ประณามนะครับการออกกฎระเบียบด้านการซื้อขายคริปโตนะของสหรัฐที่มันล่าช้านะครับโดยนายโทนี่นะครับก็ได้ออกมาทวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับว่าการที่มีอคตินะครับแล้วก็ขาดความโปร่งใสนะครับของสำนักงาน เอส ซี อี นะทำให้กฎหมายคริปโตออกมาเนี่ยจำนวนมากเลยนะมีความไม่ชัดเจนอะไรเลยนะออกมาแค่ไหนก็มีความไม่ชัดเจนนะนอกจากนี้เขายังกล่าวถึงในส่วนของความเสียหายของการล่มสลายของกระดาน FTX นะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่านะครับถ้าเกิดตลาดของคริปโตเนี่ยมีการกำกับดูแลอย่างมีอย่างเหมาะสมมีเหตุมีผลแล้วก็ได้รับอนุญาตจากทางสหรัฐแล้วก็อาจจะทำให้เหตุการณ์การล่มสลายครั้งนี้มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้ก็ได้นะถ้าเกิดอะไรมันมีความชัดเจนแล้วก็รัฐบาลมีการสนับสนุนเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง Binance นะก็ได้มีการเสนอเข้าไปซื้อดีลนะแต่ก็ได้ยกเลิกนะครับการที่จะซื้อดีลของ FTX แล้วเนื่องจากว่ามีความกังวลนะครับกลัวว่ามีการตรวจสอบของหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกาก็อาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังก็เลยยกเลิกดีลนี้ไปอะเนาะ และสื่อเจ้าดังเผยนะครับ FTX มีทรัพย์สินสภาพคล่องเพียงเก้าร้อยดอลลาร์เพื่อใช้หนี้นะครับ เก้าพัน ดอลลาร์ก็คือไม่พอนั่นเองนะครับโดยเขาบอกว่า FTX เนี่ยมีทรัพย์สินสภาพคล่องเพียงเก้าร้อยดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบกับหนี้ที่สูงกว่า แปดพันเก้าร้อย ดอลลาร์ในวันก่อนที่จะล่มสลายเนาะโดยอ้างอิงตามเอกสารนะครับการลงทุนในรายงานก่อนหน้านี้นะระบุเอาไว้ว่าทรัพย์สินที่ขายได้ง่ายที่สุดของ FTX ในตอนนี้ก็คือหุ้นของ Robinhood นะครับที่มีมูลค่าประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับที่ถือครองผ่านองค์กรภายนอกนะครับ ที่เป็นของ อดีต ซี อี โอ อย่างคุณแชงแมนฟิลเนาะ แม้นะครับแม้ว่าตัว FTX เนี่ยจะตั้งอยู่นอกสหรัฐนะครับอย่างเป็นทางการ แต่หนี้คงค้างในจำนวนประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะคุณแชงแมนฟิลด์ได้รายงานนั้น อยู่ในรูปของสกุลเงินที่เป็นเงินของดอลลาร์นี่เองเนาะก็ต้องเอาใจช่วยต่อไปครับว่าคนที่ถือ FTX เนี่ยมีใครจะได้เงินคืนกันบ้างเท่าไหร่หรือเปล่านะเพราะว่าก็มีหลายๆคนบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินนะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าถอนไม่ได้อะไรบ้างก็ต้องคอยติดตามรายงานข่าวต่อไปนะว่าเขาจะมี ชดเชยหรือว่าอะไรหรือเปล่านี่ก็ผมก็ไม่ทราบนะก็ต้องรอดูข่าวเหมือนกันนะครับ และในส่วนของกระดานเทรด FTX นะครับได้รีเซ็ตเงินของลูกค้าเป็นศูนย์หลังจากการยื่นล่มสลายก็มีการหลังจากที่กระดานเทรด FTX นะครับได้เผชิญหน้ากับปัญหาอย่างยาวนานครับล่าสุดทางกระดาน FTX ก็ได้ทำการรีเซ็ตเงินของลูกค้าเหลือศูนย์แล้วนั่นเองนะก็ ต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดนะโดยช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะของวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับมีนะครับได้มีนักลงทุนชาวไทยออกมาโพสต์ว่ากระเป๋าเงินนะครับของตนบนกระดาน FTX ได้ได้ถูกรีเซ็ตเหลือศูนย์ดอลลาร์นะครับและช่องคอมเมนต์ก็พบว่ามีนักลงทุนทั่วโลกรายอื่นก็เจอเช่นกันเนาะอันนี้ก็ อาจจะเป็นการเหมือน Luna Classic หรือเปล่าก่อนหน้านี้เห็นไหมที่แบบว่าจำนวนเหรียญอยู่นะอ่ะแต่ว่าจำนวนเงินเป็นศูนย์อะไรประมาณนั้นก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เพื่อนๆที่สำหรับใครที่ลงทุนในส่วนของ FTX เราก็ต้องคอยติดตามต่อไปว่าเขาจะมีเหมือน Luna Classic ไหมจะมี AirDrop จะมี การชดเชยเงินคืนไหมจะค่อยๆจ่ายไหมหรือว่าจะจ่ายเป็นก้อนเดียวเลยอะไรเงี้ยก็ต้องคอยติดตามต่อไปนะครับว่าจะสามารถรับนะครับจำนวนเงินคืนได้หรือเปล่าหรือว่ารับจากช่องทางไหนเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจกันนะก็ตอนนี้ก็ตลาดก็เป็นแบบนี้ก็ไม่อยากให้ใครที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเจอกับ Luna Classic มาที่เป็นตัว Luna เก่าถูกไหมก่อนที่จะเป็น Luna Classic ก็พอแล้วเจอกับเซลเซียสก็พอแล้วเจอกับ Solana Avalanche ก็พอแล้วก็อย่ามาเจออะไรที่มันแบบนี้เพื่อซ้ำเติมตลาดคริปโตอีกเลยเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับโดยก่อนหน้านะครับทางกระดาน FTX นะครับได้ทำการปิดการถอนเงินของลูกค้าและคุณแชงแมนฟิลอดีต ซี อี โอ ของ FTX ก็ได้ออกมาทวีตบอกว่าเงินของลูกค้ายังปลอดภัยดีนะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะคุณแชงแมนฟิลก็ได้ออกมาลบทวีตของตัวเองที่บอกว่าเงินยังปลอดภัยดีออกไปนะครับโดยเหตุการณ์นี้ก็ซ้ำรอยเหมือนกับเหตุการณ์ของแพลตฟอร์มเจ้าดังอย่าง แพลตฟอร์มที่ให้กู้เงินคริปโตอย่างเซลเซียสนะครับก็ได้ออกมาทวิตคำพูดดังกล่าวก่อนที่บริษัทจะล่มสลายในที่สุดเนาะก็เหตุการณ์แบบเดิมๆซ้ำๆเหมือนกับที่เซลเซียสเจอเหมือนกับที่ FTX เจอนั่นแหละครับก็ก็มีการลบออกไปอ่ะเนาะและนะครับ Bitkub ก็ได้ออกมาประกาศถอนเหรียญ FTX Token ออกจากกระดานเทรดหลังจากกระดานเทรดล่มสลายเนาะก็คล้ายๆกับที่ถอน Luna ออกไปตอนนั้นเนาะก็ทุกคนคงจะได้รับอีเมลจาก Bitkub ไปแล้วถูกไหมครับถ้าเกิดใครมีบัญชี Bitkub ซึ่งถ้าเกิดใครที่ถือไว้และยังไม่ได้ขายนะก่อนหน้านี้ที่มันดีดตัวขึ้นมาถูกไหมครับมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันดีดตัวขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ขายออกก็ ต้องเสียใจด้วยนะครับว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะแต่อาจจะกลับมาเหมือน Luna Classic ได้ไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่มีใครมา support นะครับไม่เหมือนกับที่ Binance เขาไป support Luna Classic เนาะที่เอามาอุปการะเป็นลูกบุญธรรมอะไรประมาณนั้นนะอ่านี่ก็ต้องเผื่อว่าจะมีใครเข้ามาซื้อเข้ามาเทคโอเวอร์หรือเข้ามาช่วยในภายหลังไหมอันนี้ก็ยังไม่มีนะก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับก็ความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังถือไว้ก็ขอให้มีข่าวดีกลับมาบ้างอะเนาะอ่า อ่าเราดูข่าวที่มันเป็นข่าวร้ายไปแล้วแล้วก็มาดูข่าวดีบ้างนะครับอย่าง Crypto dot com เผยเงินทุนสำรอง Bitcoin และเหรียญเอาคอยมูลค่ากว่า สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์เพื่อความโปร่งใส Crypto dot com เนี่ยเราก็รู้ถึงศักยภาพของเขาอยู่นะครับว่าเป็นอะไรที่แบบ สถาบันเป็นอะไรที่แบบคือสุดๆแล้วคือเรื่องของเงินทุนเนาะคือแบบตัวเทพตัวตึงเลยคือแบบมีเงินมากๆในการสนับสนุนในการซื้อหรือในการทำธุรกรรมอะไรต่างๆคือเขาเป็นตัวที่แบบเหมือนกับแบบแหล่งเงินถุงเงินถังถ้าเกิดเปรียบเหมือนดูไบก็เป็นแบบแหล่งทองคำแหล่งน้ำมันเลยไอ้ตัวนี้คือแบบโอ้โหเขาเป็นคนที่มีเงินทุนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนเนาะ และก็มาในส่วนของข่าวดีของ Luna Classic กันมากดีกว่านะ Luna Classic นะครับก็ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะจะมีการเปิดตัว เอ็น เอฟ ที นะครับ Market Plan นะครับคุณจะสามารถซื้อขายศิลปะดิจิตอลบน Luna Classic Chain ขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีในส่วนของการเปิดตัวให้ซื้อขายได้แล้วนะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนๆหรือว่าอยากจะจับจองก็เข้าไปจับจองกันได้นะซึ่งดูจากภาพมันก็ค่อนข้างสวยนะโดยเฉพาะไอ้ตัวสีน้ำตาลเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะสำหรับใครที่ได้เห็นแล้วเนาะอ่ะ เห็นไหมหน้าหน้าตาน่ารักไหมครับหน้าตาน่ารักเนาะอ่ะก็อาจจะเป็นนะครับส่วนหนึ่งนะของการพัฒนาและก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการช่วยลดอุปทานการเผานะครับเพราะว่าการซื้อการขายว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะนำพาไปสู่ส่วนของการ burn นะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้เกิดการเผาที่มากขึ้นนั่นเองครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย